พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธ และเนติบัณฑิตไทยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สี่สิบเอ็ด ครับผมเกี่ยวกับเอาที่แล้วนะครับจากที่ผมให้ความรู้เกี่ยวกับการจ่ายค่า ชดเชยไปแล้วนะครับผมตามมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมเกี่ยวกับ ลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าชดเชยในกรณีที่นายจ้างบอกเลิกจ้างแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมเกี่ยวกับลูกจ้างจะไม่สามารถได้รับค่าชดเชยในกรณีไหนบ้างครับผม ตามตามพระราชบัญญัตินะครับของแรงงานปี สี่สิบเอ็ด นะครับผม นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างซึ่งลูกจ้างในกรณีดังต่อไปนี้ครับ ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่ นายจ้างนะครับผมอนุสองนะครับ จงใจให้นายจ้างได้รับความเสียหายครับประมาทเลินเล่อครับอนุสามประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงครับอนุสี่นะครับฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมและนายจ้างนะครับได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้วเว้นแต่กรณีที่ร้ายแรงนายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือนนะครับผม หนังสือตักเตือนให้มีผลบังคับได้ไม่เกินหนึ่งปีครับนับตั้งแต่ลูกจ้างได้กระทำความผิด อนุห้านะครับผมละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา สามวันทำงานติดต่อกันไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตามโดยไม่มีอันสมควรนะครับ อนุหกนะครับได้รับโทษ จำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนะครับ ในกรณีหกนะครับผมถ้าเป็นความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือลหุโทษนะครับผม ต้องเป็นกรณีที่เป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะครับการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยนะครับผมตามวรรคท้ายนะครับ ตามวรรคหนึ่งอ่าขออภัยครับการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามวรรคหนึ่งนะครับนายจ้าง ไม่ได้ระบุข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุที่เลิกจ้างไว้ในหนังสือบอกเลิกสัญญาหรือไม่ได้แจ้งเหตุที่ เลิกจ้างให้ลูกจ้างทราบในขณะที่เลิกจ้างครับนายจ้างจะยก ข้อนั้นครับผม ขึ้นอ้างในภายหลังไม่ได้ครับ จากข้อนี้นะครับผมตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมวิเคราะห์ทางกฎหมายได้ดังนี้นะครับผมว่า นายจ้างนะครับผมจะเลิกจ้างลูกจ้างนะครับโดยไม่จ่ายค่าชดเชยก็ต่อเมื่อลูกจ้างได้กระทำการดังที่ผมกล่าวถึงอนุหกนะครับผมตั้งแต่อนุหนึ่งถึงอนุหกนะครับผม และนายจ้างนะครับผมจะต้องระบุในสัญญาในหนังสือบอกกล่าวเลิกจ้างด้วยว่าลูกจ้างนะครับผม ออกเพราะเหตุสาเหตุอะไรครับผม ที่นายจ้างครับปฏิเสธโดยไม่จ่ายค่าชดเชย ให้แก่ลูกจ้างนะครับผม <laughs> เข้าตามอนุหนึ่งถึงอนุหกตามที่ผมกล่าวนี้นะครับผม ถือว่านายจ้างนะครับผมปฏิบัติการโดยชอบครับผมลูกจ้างนะครับผมหากท่านกระทำความทุจริตหรือทำให้เกิดความเสียหายแก่ นายจ้างท่านก็จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับและได้รับค่าชดเชยครับซึ่งเป็นหลักการสั้นๆนะครับผม สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับทนายความในทีม ดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับทางสภาทนายความพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อที่สำคัญนะครับขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ